กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับวิดีโอสอนปาระเบิดปา smoke ปาไฟใน map Mirage ครั้งที่แล้วเราทำ Dust สองไปแล้วก็หลายคนก็ชอบมากนะครับเออ feedback ดีเนาะหลายคนก็บอกว่าอยากให้ทำทุก map เลยอะไรเงี้ยก็จะทยอยทำไปแล้วกันนะครับอ่ะ Mirage เนี่ยเป็น map ที่หลายๆคนเนี่ยชอบเออลองมาจาก Dust ทูนี่ Mirage ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน map ยอดฮิตเลยนะครับของ cs2 นะเออ Mirage ก็มี smoke สำคัญสำคัญหลายลูกเลยนะครับเพราะว่า map มันกว้างมากนะ Mirage เป็น map ที่กว้างนะคุณดูดิเนี่ยทุกอย่างโห map แม่งกว้างมุมเปิดไปหมดนะครับเออเพราะงั้นการปา smoke ใน map นี้สำคัญมากอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ site A กันก่อนดีกว่านะครับ site A เนี่ยน่าสนใจมากนะคือ Mirage เนี่ยถ้าเมื่อก่อนคนที่เขาเล่นกันอ่ะเขาจะปาระเบิดไอ้นี่กัน stair กันคือคุณขึ้นมานี่ใช่ไหมแล้วคุณก็แค่ปาปาไปตรงเนี้ยสักที่นึงเดี๋ยวมันก็จะลง stair เองนะครับแต่ปัญหาคือทุกวันนี้มันเป็นไงแม่งเด้งลงมาลงพื้นตรงนี้นะครับสมมติคุณปาเข้าไปในซอกเดิมนะแล้วคุณเล็งดีๆแล้วคุณเล็งต่ำกว่าเดิมเนี่ยคุณจะเห็นซ้ายล่างเมื่อกี้ตอนผมเล็งว่ามันลงนะมันลงก็จริงแต่ smoke cs ทู มัน dynamic มันเปลี่ยนครับมันโยมาข้างหน้าอย่างนี้กลายเป็นตำรวจก็เล่นอยู่ในนี้ได้นะครับมันมันไม่ใช่ smoke ลูกที่ดีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น ซี เอส นะตรงนี้เขาเรียกว่า stair นะครับก็คือเป็นจุดข้างบนเนาะแล้วก็ตรงนี้เรียกว่า jungle นะ jungle ก็รวมเข้าไปถึงข้างในเลยเรียก jungle หมดเลยนะครับคนตรงนี้เรียก connector นะ smoke ที่สำคัญใน site A จะมีสามลูกด้วยกันเนาะ stair นะครับอ่าลูกแรกนะครับคุณวิ่งเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมแล้วคุณเอาหน้าติดตรงนี้เอาหน้าติดข้างๆขอบข้างของไอ้ประตูเนี่ยเสร็จแล้วคุณเล็งเอ่อเห็นคอยนี้ไหมครับตรงที่เนี่ยสายไฟมันอยู่อย่างเงี้ยอ่าเล็งไว้แล้วก็กระโดดปาครับกระโดดปาลูกนี้จะลง connector นะ นี่ รอมันมาอ่ะนี่ลูกนี้มันก็จะมาลงตรง connector นะครับ แล้วก็ปิด connector ไปเลยนะครับส่วน stair นะครับปาจากที่เดียวกันเลยนะครับก็คือเข้ามาชิดขวาไอ้ขอบประตูนี้เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ตรงนี้คือ connector ใช่ไหม stair ขึ้นมาตรงนี้นะครับขึ้นมาขอบข้างนอกของไอ้มุมเนี้ยนิดนึงนะครับแล้วก็กระโดดปาเหมือนกันนะครับก็กระโดดปาพร้อมกันสองลูกนะเนี่ยก็จะได้ connector กับ stair นะครับลูกแรกนี่อันนี้ลูกที่เราปาเป็นลูกแรกนะครับนะลง stair นะมันก็จะปิดแล้วก็โยมาข้างหลังนะครับซึ่งดีกว่าโยไปข้างหน้าแน่นอนส่วนลูก jungle นี่ก็จะล้นมาข้างหน้านิดนึงแต่ว่าก็ได้อยู่แต่ว่าเอ่อบางคนก็จะ prefer ที่จะขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่ะขึ้นมานี่ก็ได้ขึ้นมานี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมเดินเข้ามาในซอกนี้นะครับเข้ามาในซอกเสร็จปุ๊บเอาหน้าเอาหน้าจุ่มเสร็จนี่เลยนะครับคุณเห็นนี่ไหมครับที่เป็นช่องใหญ่ๆหน่อยเนี่ยตรงนี้นะครับเล็งแถวนี้นะครับแล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันแล้วก็กระโดดปาครับเออคลิกซ้ายคลิกขวากระโดดปาเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งกับขอบล่างนี้แล้วมันก็จะเด้งขึ้น stair นะครับอันนี้ลูกนี้ก็ได้ stair เหมือนกันนะครับ stair อยู่ตรงนี้ใช่ไหม jungle connector นะครับอยู่ข้างบนนี้คลิกซ้ายธรรมดาเลยอันนี้ไม่ต้องคลิกซ้ายคลิกขวาไม่ต้องอะไรไม่ต้องกระโดดนะครับปาคลิกซ้ายธรรมดาเลยนะครับลงแล้วครับอ่า jungle connector ครับนี่ไงซ้อนกันแล้วสองลูกนะมันมันก็จะพอดีเลยอ่าหลักๆก็จะมีนั่นแหละสองแบบนะครับใน A นะถ้าเป็นปา jungle กับ connect นะครับก็จะมีสองจุดนะก็คือมีอันที่ยืนตรงนี้แล้วปาตรงนี้กับตรงนู้นขึ้นมานี่ก็ได้นะก็เล็งมาตรงแถวซ้ายล่างตรงนี้แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาปานะครับส่วน jungle ก็เล็งตรงข้างบนนี้นะครับตรงขอบเนี่ยไม่มีอะไรมากนะแล้วก็มันก็จะลงทั้ง stair แล้วก็ทั้ง Jungle Connect นั่นเองอ่ะแล้ว ซี ที ปายังไง ซี ที มันจะปากันอย่างนี้นะ เดิมมันจะมี ซี ที มี สอง แบบนะครับ ก็คือขึ้นมายืนบนนี้ใช่ไหมแล้วก็เล็งๆตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กระโดดปานะครับ ซึ่งถามว่ามันใช้ได้อยู่ไหม ก็ยังพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าไอ ซี ที เนี้ยพอมันไปลงตรงกล่องข้างๆแบบเนี้ย ข้อเสียมันคือคนที่เป็นตำรวจเนี่ยเขามาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะปีนขึ้นกล่องนี้กันนะครับ ปีนขึ้นกล่องเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมันมีมุมนะคือมันเห็นนะครับ smoke มันไม่ได้แน่นอนตลอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำยังไงนะครับ มันก็จะมี smoke ซี ที อีกลูกหนึ่งนะครับ อย่างลูกเมื่อกี้ถามว่ายังใช้ได้ไหมไอ้ลูกนี้ยังใช้ได้นะครับ ซี ที ตอนนี้เขาปากันอย่างนี้นะครับ คุณเดินเข้ามาใช่ไหมแล้วคุณชิดไอ้กำแพงเนี่ยตรงที่มันเป็นมุมเนี่ย ยืนให้มันเฉียงมาด้านขวาของกำแพงนิดนึงแบบนี้นะครับ คุณเล็งตรงนี้นะครับ คุณเห็นไอ้ท่อนไม้นี่ไหมท่อนไม้เนี่ยเออเล็งตรงกลางท่อนไม้เลยนะครับ ควัก smoke ขึ้นมาแล้วก็กระโดดปาครับ เออ กระโดดปานะ พอกระโดดปาแล้วเนี่ย ลูกนี้มันจะลงบนกล่องนะครับ เออ ซึ่งพอ smoke มันลงบนกล่องเนี่ย มันก็จะปิดมิดกว่านะครับ ต่อให้คุณปีนขึ้นมาเนี่ย คือมันมองไม่เห็นเลยนะครับ ปีนยังไงก็มองไม่เห็นนะ ก็ลูกนี้ก็จะ work กว่านะครับ อ๋อใช่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือถ้าคุณจะเคลียร์อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อีกอย่างก็คือคุณขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วคุณก็ยืนชิดในมุมนี้นะครับ ควักไฟขึ้นมานะครับ เห็นจุดมืด ๆ นี้ไหมครับ อ่า จุดมืด ๆ ตรงนี้นะครับ ที่กำแพงเนี่ย เออ มันจะเด่นขึ้นมาเลยนะ คลิกซ้ายปาครับ คลิกซ้ายปาธรรมดาเลยนะครับ มันก็จะลงตรงแซนด์วิชเลยนะ ตรงนี้เขาเรียกแซนด์วิชนะ เออ เออ อ่ะประมาณนี้นะครับ มันก็จะเผาคนที่เล่นตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะเคลียร์ที่ได้ง่ายเลยสมมติผมเล่น A นะครับ แล้ว smoke ตรงอื่นมันแบบโอ้ มันวุ่นวายไปหมด ตรงนั้นมันต้องมีความเล่นเป็นทีมนิดนึงเนาะ อย่างน้อยเพื่อนก็ต้อง drop smoke ให้เราปาใช่ไหมเออ เมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้การ set smoke Mirage A นี่โคตรฮาเลย มันจะต้องแบบว่าคนหนึ่งแม่งมายืนตรงนี้นี่ เมื่อก่อน ซี ที ลูกเก่าปาตรงนี้ยืนตรงนี้ อีกคนแม่งยืนบนนี้ อีกคนแม่งยืนบนนู้น มันต้องปาพร้อมกันไง เดี๋ยวนี้มัน drop smoke ได้แล้ว คนเดียวแม่งปาได้หมด แต่สมมติว่าโอ้โหผมไม่ชอบทีมผมเลย ผมอยากเล่นคนเดียว ผมจะเข้า Palace แหละ เออ Palace ก็คือไอห้องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มันเป็นที่ที่ออกยาก เพราะว่าอะไรโหแม่งคนแม่งเยอะไปหมด ตรงนี้ก็อาจจะมีคน ตรงนี้ stair ก็อาจจะมีคน jungle ก็อาจจะมีคน ใน site ก็อาจจะมีคน ซี ที ก็อาจจะมีคน ไอ้ด้านใต้นี้ก็อาจจะมีคน ไอ้ตรงนี้ก็อาจจะมีคนอีก โอ้โหแม่งปวดหัวไปหมดทำไงนะครับ เออเล่นเล่น Palace นะ ถ้ามี smoke หนึ่งลูกเนี่ยแม่งจะช่วยได้มากเลยนะครับ smoke ลูกนั้นก็คือตรงนี้นะครับ คุณเดินมาใช่ไหมแล้วคุณเข้ามาชิดตรงตรงเสานี้นะครับแล้วเอาหน้าติดขอบไว้นะกำแพงเนี่ยมันจะมีตรงที่สีมันเป็นมันเป็นจุดตัดที่สีมันเป็นสองเฉดเนี่ยเห็นไหมคุณจะเห็นเส้นตรงกลางนะครับที่ที่สีมันต่างกันแบบค่อนข้างชัดเจนอยู่นะ ถ้าคุณไม่ได้ตามีปัญหาอะไร เราเอาเป้าเล็งตรงกลางเลยนะครับ ตรงกลางระหว่างเนี่ยสองเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นบนล่างนะครับ เราเล็งตรงกลางเสร็จปุ๊บเราคลิกซ้ายปา คลิกซ้ายปาเสร็จปุ๊บลูกนี้ก็จะเด้งออกมาปุ๊บแล้วก็ปิดมุมพอดีเลยนะครับเออมันจะให้เวลาเราเยอะขึ้นมากเลยนะครับเพราะว่าเราออกมาปุ๊บเราก็จะได้เช็คตรงนี้ก่อนเออเราจะได้ค่อยๆเล่นนะครับตรง smoke ลูกเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะมีไฟอีกลูกหนึ่งที่ใช้ช่วยได้ด้วยนะครับไฟลูกนั้นก็คือเราเดินถอยมานี่ใช่ไหมครับแล้วเราเอาหน้าชิดอันนี้เอาหน้าชิดตรงเสานี้แทนนะครับแล้วเสร็จแล้วเราเล็งไปที่ตรงที่มันแบนๆเนี่ยผนังฝั่งเนี้ยผนังมันจะมีสาม สามแผ่นใช่ไหมแผ่นแรกปุ๊บแล้วแผ่นสองก็จะเฉียงแล้วก็แผ่นสามก็จะแบนไปอีกทีใช่ไหมเราเล็งตรงนี้นะครับเอ่ ควักไฟขึ้นมานะครับแล้วเราคลิกค้างนะแล้วเราก็วิ่งมาจนถึงจุดที่เราเนี่ยไอ้เป้าเรามาถึงแถวโคมไฟอันนี้นะครับแล้วเราค่อยปล่อยนะเดี๋ยวผมปาให้ดูนะครับเราเอาหน้าชิดนี่ปุ๊บเราเอาเล็งเล็งเล็งตรงนี้ใช่ไหมวิ่งมาปุ๊บปา อ่าพอใกล้ถึงปุ๊บมันก็จะปาปุ๊บมันจะลงข้างล่างครับโอ้โหโคตรล้ำนี่เคลียร์ข้างล่างเลยนะครับมันจะลามมานะอ่ามันแล้วแต่ดวงด้วยนะว่าปามาแล้วมันแล้วแต่ครั้งนะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะแนะนำให้ปาสองลูกพร้อมกันนะครับก็คือชิดนี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมคุณปาปาควันเสร็จปุ๊บควันเสร็จปุ๊บคุณถอยมานี่ปุ๊บคุณเล็งปุ๊บคุณวิ่ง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 มาปาปุ๊บ ไฟแม่งเด้งลงปุ๊บเคลียร์ข้างล่างด้วยโอ้โหโคตรสุดนะมีควันข้างบนให้เล่นแล้วก็ยังเคลียร์ไฟข้างล่างด้วยถ้าใครเล่นข้างล่างก็คือโดนย่างนะครับเออเดือดจัดอันนี้ก็เป็น smoke A ทั้งหมดนะที่เราคิดว่าจำเป็นนะผมก็ไม่ใช่คนเล่นเก่งเลยนะแต่ว่าก็เอามาแบ่งปันกันนะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่บ้านเราดีกว่าที่ T-base ดีกว่าหนึ่งในจุดที่สำคัญที่สุดของ map Mirage แล้วก็จริงๆก็ map ซี เอส ทั้งหมดนั่นแหละก็คือ mid นะครับ mid control สำคัญมากเลยเพราะว่าคุณอยู่ mid เนี่ยคุณเข้าได้ทุกอย่างคุณเข้า A ก็ได้คุณเข้า B ก็ได้เพราะฉะนั้น mid เนี่ยมี smoke ที่สำคัญจริงๆสามลูกนะครับเขาเรียกว่า ทรี ซี นะ C สามตัวก็คือ C แรกก็คือ connector ก็คือตรงนี้ C สอง ก็คือ catwalk นะครับ catwalk หรือ B short นั่นเองก็คือตรงนี้แล้วก็ C สาม เขาเรียกว่า cross นะครับ cross ก็คือตรงนี้นะครับคือมันเป็นมันจะมี gap ตรงนี้เนาะเวลาเราวิ่งมาจากบ้านเนี่ย เนี่ยการที่เราจะโดดจากไอ้ gap เนี้ยมาถึงหลังกล่องเนี่ยเขาเรียกว่า cross นะตรงจุดนี้เขาเรียกว่า cross นะแล้วก็อีกจุดนึงที่สำคัญมากๆเลยก็คือ window นะครับก็คือจุดนี้นั่นเองจุดปกติก็จะมี op ยืนรอเล่นกันมุมแบบนี้นะอ่ะเราเกิดมาใช่ไหมครับเราเข้ามาที่ซอกริมถังขยะซอกนี้นะครับซอกนี้เนี่ยปาได้หลายอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าลูกแรกเนี่ยเราจะเล็งมาตรงนี้นะครับเห็นขอบนี้ไหมครับขอบที่ไอ้ตรงขาวๆนี่ตัดกับข้างล่างตรงนี้เนี่ยควัก smoke ขึ้นมาแล้วก็กระโดดปาครับผมกระโดดปาเสร็จปุ๊บลูกนี้ลงตรงไหนลงแคทวอล์กครับนี่เลยลง B short นะ ลงมาปุ๊บตรงนี้มันจะปิด ladder room ด้วยเลยนะไอ้ ladder room ก็คือห้องข้างในนะมันจะมีบันไดอยู่เขาเลยเรียก ladder room กันโอ้คือมาเสร็จปุ๊บคือเล่นง่ายเลยนะครับ catwalk ปิดไปแล้วลูกต่อมาครับลูกต่อมาเข้าในมุมเดิมเลยนะซอกเดิมเหมือนกันลูกนี้จะ tricky นิดนึงเราจะปา smoke window กันหลักการของลูกนี้คือเราเนี่ยจะเล็งมาที่ประมาณขวาบนของไอ้ประตูเนี่ยไอ้ซอกเนี่ยขึ้นมาแต่ว่ายังไม่เกินตรงนี้นะครับก็คือแถวนี้นั่นเองแถวนี้นะเห็นแถวนี้ไหมเราจะเล็งแถวนี้เสร็จแล้วเราควัก smoke ขึ้นมาใช่ไหมครับเราจะกด D แล้วก็กระโดดปานะครับกด D นะไม่ใช่กด W นะครับกด D ก็คือเดินมาทางขวาเนี่ยไอ้ปุ่ม strafe มาทางขวาเนี่ยกด D แล้วกระโดดปานะมันก็จะลง Windows นะครับแต่ว่าถ้าเรากด W แล้วปาเนี่ยมันจะไม่ลงผมลองแล้วมันจะไปลงแบบข้างบนตรงนี้ <laughs> แต่ว่าเนี่ยถ้าเรากด D แล้วกระโดดปามันจะลง Windows พอดีเลยนี่เดี๋ยวปาให้ดูอีกรอบนะนี่เข้ามามุมนี้นะครับขวาบนของตรงนี้แล้วก็กด D แล้วก็กระโดดปานะครับ นี่เลยโอ้ยเอาปาผิดลูกกูปาปาแฟดมันก็จะเด้งมาแล้วก็ลง Windows พอดีเลยเอออ่ะแต่ถ้าบางคนแบบว่าโหพี่ผมกด D กระโดดปาแล้วมันไม่ได้มันไม่ถนัดอะไรเงี้ย Windows จริงๆมีอีกลูกนึงนะครับไอ้เมื่อกี้เราอยู่ซอกนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะย้ายมาอยู่ซอกนี้แทนนะครับเราเดินเข้ามาชิดซอกนี้แทนนะรอบนี้แล้วเสร็จแล้วเราเล็งนี่เลยนะครับนี่เลยนะไอ้อันที่สองของพรมเนี่ยคุณเห็นพรมนี่ไหมคุณเล็งอันที่สองนี่นะเห็นเห็นแง่งนี้ใช่ไหมแล้วคุณกระโดดปานะครับกระโดดปาปุ๊บลูกมันก็จะเด้งตรง B short นะ แล้วก็เด้งเข้า window เลย อันนี้น่าจะง่ายกว่านะ ผมแนะนำลูกนี้มากกว่า แต่ว่าเออ ก็สอนเรียงกันไปนะ พอดีไอ้มุมนั้นมันปาได้หลายลูกนะ นี่ลูกนี้ก็ลง window เลยนะครับ ต่อมา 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 คุณเดินเข้ามาในซอกเดิมเหมือนกัน ซอกเดิมนี่เลย แล้วคุณก็เล็งแง่งแรกของบันได คุณเล็งหยักแรกนะครับ แล้วคุณก็กระโดดปานะครับ กระโดดปาเสร็จปุ๊บลูกนี้ลงไหน ลง connector ครับ นี่เลยนะ ลงปิด connector โอ้โห เรียบร้อย แล้วลูกนี้ปิดขึ้นไปจนถึงข้างบนเลยนะครับ คืออยู่ในนี้เนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับสำคัญมาก เพราะบางทีมันมีช่องนะ พอมีช่องมันก็เล็งทะลุออกมายิงได้นะครับ มันต้องปิดให้มิดนะ เออ ซึ่งลูกนี้ปิด connector มิดเลยนะครับ ลูกสุดท้ายนะครับ ลูกสุดท้ายของ mid นะ ก็คือตรง cross นะครับ cross ก็คือไอ้ตรงพื้นที่นี้นะครับ พื้นที่นี้นะ รอบนี้มันจะต่างนิดนึง เมื่อกี้เรายืนกันในมุมนี้ใช่ไหม รอบนี้เราจะข้ามมามุมนี้นะครับ ซ้ายของถังขยะนี้นะครับ คุณเล็งไปตรงนี้นะครับ คุณเล็งไปที่เสาทีวีนี่คุณเห็นนี่ไหม คุณเล็งไปที่มุมนี้นะครับของเสาทีวีนะ คุณคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ย้ำนะ คลิกซ้ายคลิกขวานะแล้วคุณกระโดดปาครับ กระโดดปานะสำคัญมาก ต้องกระโดดปานะครับ แล้วก็ต้องเป็นคลิกซ้ายคลิกขวาด้วยนะครับ ลูกนี้มันจะมาลงตรงกลางปุ๊บ แล้วมันก็จะปิดพอดีเลยนะ เออ เอา อ่า นี่มันก็จะมาลงตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะปิด cross เลยนะ ระหว่างเนี่ยจากตรงที่บ้านเราวิ่งมาแล้วก็มาเข้าหลังกล่องนี้ได้เลยนะ อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ smoke mid นะ มีหลายลูกเลยนะครับ ก็ไปดูทวนๆเอาเองแล้วกันนะ อ่ะทีนี้เรามาถึง mid แล้วนะครับ mid เนี่ยจริงๆเราก็สามารถ re-smoke หลายๆอย่างได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามาตรงนี้เนี่ยแล้วเราแล้วเราถอยมานะครับ แล้วเราเล็งตรงเสาทีวีตรงกลางเนี่ยนะครับ เสาทีวีตรงกลางเนี่ย แล้วเราวิ่งปานะครับ ตรงนี้ก็จะลง window เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ smoke window ซ้ำนะเขาเรียกว่า re-smoke นะ สมมุติเราปามาจากบ้านแล้วลูกหนึ่งแล้วเราจะ smoke ซ้ำนะครับ เพราะเราต้องใช้เวลาอยู่ตรง mid เนี่ย ก็จะปาตรงนี้เพิ่ม หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เราเดินเข้ามาในมุมนี้นะครับ แล้วเราหยิบ smoke ขึ้นมาแล้วเราย่อนะ กด control ย่อเสร็จปุ๊บ แล้วเราปาคลิกซ้ายธรรมดานะครับ ลูกนี้ไม่ต้องเล็งอะไรเลย ก็จะลง window เหมือนกันนะ แต่ว่าลูกนี้เนี่ยถ้ามันโยกขวาไปหน่อยบางทีฝั่งซ้ายอาจจะจะไม่ได้แน่นขนาดนั้น แต่ได้อยู่นะ ก็เนี่ย smoke window นะครับ มี สาม แบบเลยนะครับ ทั้งปาจากบ้านแล้วก็ปาจากตรงนี้ได้ สอง ลูกนะ ทีนี้ตรง mid เนี่ยตรงนี้มันมีประโยชน์มากมันปาต่อกันได้หลายลูกเลยนะครับ คือถ้าคุณหลบเข้ามาในซอกนี้ของไอ้เกวียนเนี่ย เห็นเกวียนนี่ไหมคุณหลบเข้ามาซอกนี้ใช่ไหมคุณเล็งตรงปลายนี้นะครับ นี่นะครับปลายของเสาทีวีนี่นะ คุณคลิกซ้ายค้างแล้วคุณปาปุ๊บ นี่ลูกนี้ลง B short นะ B short ก็จะปิดตรงนี้เลยนะ เออ อีกลูกที่มีประโยชน์นะครับ กลับมาที่เดิมนะ ตรงนี้นะครับ แล้วคุณเล็งนี่ใต้ใต้ไอ้ใบนี้นะครับ แล้วคุณคลิกซ้ายปานะครับ ไม่ต้องกระโดดนะ มันก็จะมาลง jungle นะ เออปาให้เพื่อนได้นะครับ เดือดอยู่นี่ลง jungle ปิด mid เหมือนกันนะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับที่สำคัญเหมือนกันนะ ก็คือคุณเข้ามาซอกนี้เสร็จปุ๊บ คุณเลื่อนมาใบนี้แทนนะครับ ใบนี้แทนซ้ายล่างของใบนะครับ คุณคลิกซ้ายค้างแล้วคุณกระโดดปานะครับ กระโดดปาเสร็จปุ๊บ ลูกนี้ลงไหน เออ ลูกนี้จะกระเด้งพื้น แล้วก็ลงบนกล่อง แล้วก็ปิด ซี ที ครับผม เอ้ย โคตรเดือด ปิด ซี ที ปิด jungle จาก mid ได้นะครับ เป็นการ fake smoke ก็ได้ ให้เพื่อนวิ่งเข้าจาก short ก็ได้นะครับ แต่หลักๆก็คือนั่นแหละ Window Connector B short โดนปาปิดนะครับ แล้วก็มี cross ลงนั้นด้วยลูกหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ B แล้วนะครับ B นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง site ที่หลายคนก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้ smoke นะครับ มันเป็น site ที่เทุกคนวิ่งลุยกันเข้ามานะครับ B เลยนะสำคัญสุดเลยคุณวิ่งมาจากบ้านใช่ไหมบ้านวิ่งวิ่งวิ่งทะลุ B เข้ามาปุ๊บนี่เลยครับมุมนี้เลยมุมนี้มุมเดียวมีทุกอย่างเลยนะครับ B จะมี smoke สามลูกด้วยกันเดี๋ยวผมค่อยๆสอนลูกแรกนะลูกแรกเข้ามาในซอกนี้เสร็จปุ๊บคุณเล็งไปที่ข้างบนนี้นะครับมุมนี้นะครับมุมนี้นะแล้วก็กระโดดปานะครับเล็งค้างปุ๊บกระโดดปา กระโดดปาเสร็จปุ๊บลูกนี้ลงไหนอ่าลูกนี้ลง window ครับนี่เลย นะก็จะชนประตูแล้วก็เด้งเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็นี่ปิด window นะครับมันก็จะโยกออกมานิดนึงแต่ว่ามันก็ได้เท่านี้แหละเออจริงมันก็มีวิธีที่มันปาเข้าไปลึกกว่านี้แต่ว่าลูกนี้ก็พอแล้วนะปา window ได้แบบนี้ลูกต่อมาลูกต่อมา B เหมือนกันนะนี่เข้ามาในมุมนี้นะครับเสร็จแล้วเล็งไปที่ประมาณนี้นะครับเห็นหน้าต่างใช่ไหมครับมันมีสาม สามบานใช่ไหมของฝั่งนี้ของผนังเนี่ยคุณเล็งมาบานที่สองนะขึ้นมาหน่อยประมาณตรงนี้นะครับแต่ว่ายังไม่เลยขึ้นไปนะคือยังไม่เลยขอบนี้แต่อยู่บนหน้าต่างนี้นะครับปุ๊บกระโดดปานะครับกระโดดปานะลูกนี้ลงไหนลูกนี้ลงประตูครับผมปิด B door นะปิด market นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า market นะห้องนี้เรียก market เพราะว่าเนี่ยมีของขายนะมันเป็นตลาดนะครับก็จะมีหลักๆก็คือเนี่ยแหละแล้วก็ลูกที่สามนะลูกสุดท้ายนะของ B นะครับก็คือคุณเข้ามาในซอกนี้เหมือนกันนะครับแล้วเสร็จแล้วรอบนี้เนี่ยอันนี้ยากนิดนึงนะมันจะต้องเป๊ะมากนะครับก็คือคุณเล็งตรงนี้นะครับเล็งมาตรงซ้ายสุดของหอคอยแต่ว่าไม่เลยออกไปนะครับคุณควัก smoke ขึ้นมาแล้วคุณคลิกซ้ายค้างนะไม่กระโดดไม่ปาไม่วิ่งอะไรทั้งนั้นไม่กระโดดนะคลิกซ้ายค้างปาเลยนะครับลูกนี้ลงไหนลูกนี้ลง B short ครับผมลูกนี้มันจะลงมาปิดแคทวอล์กแบบนี้นะนี่มันก็จะขึ้นมาปิดปุ๊บนี่คนที่เล่นอยู่ B short อย่างเงี้ยก็จะเข้ายากและ retake ยากขึ้นแต่ว่าตรงนี้เขาเรียกว่า get light ใช่ไหม get light เนี่ยก็จะยังไม่โดนปิดนะครับก็จะมีคนมาเล่นตรงนี้ได้นะเออประมาณนี้ครับสำหรับฝั่งโจรนะครับใน map Mirage นะเดี๋ยวเราไปที่ระเบิดฝั่งตำรวจกันสักนิดนึงแล้วกันมาที่ฝั่งตำรวจกันบ้างนะครับฝั่งตำรวจแบบที่ผมเคยสอนไปนะก็คือปกติแล้วเนี่ยยังไงตำรวจมันก็จะมาถึงจุดปะทะเร็วกว่าฝั่งโจรนะครับแบบเนี่ยสมมติว่าคุณอยากมาปาระเบิด smoke A อย่างเงี้ยคือคุณมาถึงก่อนโจรอยู่แล้วคือมันก็เลยไม่ได้มี line up อะไรมากนะครับแต่มีลูกหนึ่งที่ผมไปเห็นมาแล้วผมรู้สึกว่าน่าสนใจดีนะเอามาแบ่งปันกันนะครับก็คือเกิดมาเนี่ยที่อยู่ ซี ที ใช่ไหมเข้ามายืนในมุมนี้นะครับไอ้ซอกนี้นะซอกนี้นะเห็นขอบกำแพงนี้ไหมครับขอบกำแพงนี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเสร็จปุ๊บมาถึงตรงนี้นะครับอ่าควัก smoke ออกมานะครับแล้วก็เดินมาจนถึงจุดที่มันใกล้ถึงจุดที่เนี่ยไอ้สองอันนี้มันมาตัดกันเนี่ยไอ้กำแพงสองอันนี้มันมาตัดกันเนี่ยเดินนิดหน่อยแล้วก็ปานะครับ อ่ะนี่อย่างนี้อ่าลูกนี้ลงไหนนะลูกนี้ก็จะลง mid นะครับอันนี้มันก็พอได้นะครับมันก็จะลง mid แบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยดัน mid ได้นะครับได้พื้นที่เพิ่มเดี๋ยวผมปาให้ดูอีกรอบนะครับจริงๆมันต้องลึกกว่านี้นะครับ ปึ๊บขึ้นมานี่อ่าแล้วพอเราอ่าใกล้ถึงนี้ปุ๊บเรากระโดดปานะเออแบบนี้นะครับ ก็จะมาลง mid นี่มันจะลงลึกขึ้นมานะครับ ประมาณนี้แหละเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับลูกนี้ก็เอาไว้ใช้ดัน mid นะครับในตาที่อีกฝั่งอาจจะ eco หรือเราอยากเล่น aggressive หน่อยดันมามันก็จะได้พื้นที่ mid นะครับมันเป็นเรื่องของพื้นที่นะการใช้ smoke ก็ทำให้เราได้พื้นที่เพิ่มนั่นเองนะครับไฟฝั่งตำรวจนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา site B กันแล้วนะครับอ่ะไฟนี้เอาไว้กัน rush B นะเออ Mirage ทุกคน Tec ไนน์ พี เก้าสิบ Rush B นะวิ่งมานี่นะครับแล้วก็เข้ามาที่มุมนี้นะครับซอกนี้เสร็จปุ๊บคุณเห็นนี่ไหมครับเห็นท่อนไม้เล็กๆนี่ไหมครับเออเล็งตรงปลายท่อนนะควักไฟขึ้นมาแล้วก็กระโดดปาครับผมอ่าลูกนี้ลงตรงไหนลูกนี้ลงอพาร์ตเมนต์นะครับนี่เลยปิดหมดเลยนะครับเออความลึกความอะไรมันจะขึ้นอยู่แล้วแต่ครั้งด้วยนะปิดตรงนี้เลยนะครับบางทีมันกำลัง rush กันอยู่นะก็เป็นการ break rush เลยนะครับใน site B นะไฟลูกนี้ก็ดีนะครับ site A ก็จะมีหลักๆก็มีนี่นะครับอ่าคุณเข้ามาซอกนี้นะใน jungle ใช่ไหมเข้ามาซอกนี้นะครับคุณเล็งเนี่ยเห็นไหมเห็นมันจะเป็นเป็นปื้นปื้นดำๆเนี่ยจริงๆก็คือเล็งตรงไหนก็ได้เลยนะคลิกซ้ายนะคลิกซ้ายปาอ่าลูกนี้ก็จะลง Tetris นะครับ Tetris ก็คือตรงซอกนี้นะครับแล้วก็เผาเข้ามาข้างยันข้างในโจรเนี่ยเวลาดันออกมาเนี่ยบางทีเขาจะชอบมันหลบกันบนนี้ก่อนนะครับคนสองคนนะบางทีก็คือโหปาไฟตรงนี้ทีก็คือรังแตกอะเออหรือถ้าอยากให้คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับแต่อยากให้ปาเข้า A main นะครับคุณก็เล็งมาที่ด้านขวาของไอ้ท่อนไม้เนี่ยนะครับท่อนขวานี่นะครับแล้วก็คุณก็ควักไฟขึ้นมาแล้วคุณก็คลิกซ้ายปานะครับลูกนี้ก็จะลึกเข้ามาหน้า A main นะครับแล้วก็จะไฟเนี่ยจะลามมาถึงฝั่งขวาสุดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายสุดนี้ก็โดนอยู่แล้วนะครับเป็นการปิด A main นะครับก็มีทั้งสองลูกเลยแล้วก็มาที่ระเบิดฝั่งตำรวจอีกสักนิดๆหน่อยๆนะครับลูกนี้ก็เป็นไฟที่ดีนะครับก็คือสมมติว่าคุณโดน smoke ใช่ไหมสมมติว่ามี smoke ลงตรงนี้เออโดน smoke ปิดนะครับโอ้ฝั่งนู้นกำลังแบบกำลังวางระเบิดกำลังอะไรเลยนะโอ้ข้างในนี่อยู่กันหลายคนเลยนะครับนี่เลยคุณเดินมา ซี ที นี้ใช่ไหมครับเดินเข้ามาในมุมนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเล็งมาที่ไอเศษเศษฟางเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วคลิกซ้ายปานะครับคลิกซ้ายปาปกติเลยนะครับนี่ลูกนี้ก็จะลงกลาง site A เลยนะครับปกติแล้วถ้าวางระเบิดอยู่เนี่ยก็น่าจะโดนนะครับแล้วก็ลามมายันข้างหลังเลยปาแค่ไฟธรรมดาก็ได้แล้วก็เสร็จแล้วก็จะปาระเบิดตามก็ได้นะครับคือไฟเสร็จปุ๊บแล้วก็ระเบิดแถมด้วยนะครับเออแรงมากนะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับระเบิดที่มีประโยชน์กับฝั่งตำรวจในตรงนี้นะครับใน Sniper's Nest นะใน Windows เนี่ยสมมติว่าฝั่งนู้นปาระเบิด mid มาฝั่งนู้นปาควัน mid มาใช่ไหม smoke ปิด window ฝั่งตำรวจมาโหเฮียเล่น Op อยากเล่นอ่ะอยากออกอ่ะทำไงเดินเข้ามาในซอกนี้นะครับซอกนี้นะมานั่งนี่นะเห็นขอบนี้ไหมครับมันจะมีขอบอยู่นะครับขอบแถวนี้นะครับขอบของไม้เนี่ยคลิกขวาแล้วก็กระโดดปาครับกระโดดปาเสร็จปุ๊บระเบิดปุ๊บ peek ได้นะเออควันมันหายนะเว้ยเพราะว่า cs2 นะเดี๋ยวนี้ควันมันหายนะครับลงมาเสร็จปุ๊บโอ้โหเฮียเล่นไม่ได้เลยเล่น Op ทำไงอ่ะนี่เข้ามุมนี้นะครับเล็งตรงมืดๆเนี่ยที่แผ่นแผ่นไม้ที่พื้นเนี่ยคลิกขวากระโดดนะครับคลิกขวากระโดดปา เปิดเสร็จปุ๊บโหนี่เลยนะครับ peek ได้นะครับเอออ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ Mirage นะครับเออก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเว็บ ซี เอส โก Luck นะครับ ซี เอส โก Luck เป็นเว็บไซต์ให้บริการเกี่ยวข้องกับ skin cs2 มี game mode มากมายให้เลือกเล่นเลยนะครับรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุ้นรางวัลหนึ่งร้อยเหรียญเมื่อเติมเงินเข้าครั้งแรกแถมยังได้กล่องไปเปิดฟรีอีกสามกล่องด้วยนะครับโอ้โหโคตรคุ้มใช้โค้ด NXZ หนึ่ง หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนเหมือนเดิมนะครับที่สนับสนุนกันมาตลอดนะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะเออถ้าอยาก support กันนะถ้าคลิปนี้ดีนะครับก็ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะกด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ลงแบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะฝากด้วยนะครับฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้ทำแบบไหนต่อคอมเมนต์กันได้เลยนะ See you again อ้าวกูเป็นพี่เอกละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เสาทีวีเนี่ยเล็งมาด้านปะใต้สุดนะแล้วก็ปลาธรรมดาเลยอ้าวปลาธรรมดาที่อะไรวะปลาธรรมดาก็ติดกระโดดปลานะโดดปลาแล้วเป็นไหนวะ มั่วนี่หว่ากูสอนที่ไหนของกูเนี่ย <laughs> ไอ้คอร์สตรงนี้สอนปลาไงวะเนี่ยลืมแล้วเนี่ยหรือว่าคอร์สมันต้องคลิกซ้ายคลิกขวาปะ ดูก่อน เออใช่ไอ้ สอนมั่วซั่วนะเนี่ยกูโอ้ไม่ใช่อีกโอ้ตายแล้วกูลืมเออ ตรงกลางนี่วะ โอ้มั่วจัดเลยอะ เออ เออเหี้ยมั่วแล้วนะอันนี้คือทรงมั่วแล้วแต่น่าจะถูกนะเออถูกแล้วโอเคเจอแล้ว อ้าวไม่ถูกไอสัตว์มันต้องปิดมิดอะเดี๋ยวนะนะอยู่เอ้ยหรือว่ามันเข้ามุมนี้แทนวะเออเขาน่าจะเข้ามุมนี้แทนนะแล้วก็คลิกซ้ายขวาแล้วก็โดดปลาใช่ไหม ไม่ใช่คลิกซ้ายคลิกขวาด้วย What the hell เออ oh my god แล้วกูไปพูดไปแล้วกูจะสอนปลาคอร์ส oh my หรือว่าอยู่ตัดทิ้งให้หน่อยดิ เอ้ยอันนี้ อันนี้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 เจอละเจอละเจอละ ใช่ใช่ไหมใช่ไหมปิดฟึบ ได้อยู่เออโอเคอ่ะเคลียร์สโมกก่อน